สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้ถึงขั้นตอนการสร้างบทเรียนออนไลน์นะครับหรือว่าไทย MOOC นะครับ ซึ่งก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่า เนื้อหาใน หัวข้อนี้นะครับผมก็มีการรวบรวมเนื้อหามา อาจจะไม่ครบถ้วนนะครับหรือว่าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไป ดูขั้นตอนการสร้างบทเรียนกันเลยครับ สำหรับขั้นตอนที่1นะครับ ให้เราเข้าไปใน Google Chrome นะครับแล้วก็พิมพ์ https://mooc.skru.ac.th แล้วก็:18010 นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด Enter นะครับ ทีนี้เราก็จะเข้ามาถึงหน้าตาของ เว็บไซต์นะครับให้เรากด เข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าสู่ระบบทันทีครับ จากนั้น ให้เรากรอกอีเมลนะครับแล้วก็รหัสผ่านครับ เสร็จแล้วให้เรากดลงชื่อเข้าใช้สตูดิโอนะครับ เมื่อเรากดลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าเป็นหน้าต่างของเรานะครับตรงนี้ ให้เรา ไปคลิกที่ New Course นะครับเพื่อที่จะ สร้าง บทเรียนของเรานะครับ เมื่อเราคลิกมาหน้านี้นะครับเราก็จะเห็นช่องให้เรากรอกข้อมูลอยู่4ช่องนะครับก็จะมี Course Name นะครับก็คือชื่อวิชาที่เราจะสร้างนะครับในช่องนี้นะครับ ให้เรากรอกชื่อวิชาที่เราจะสอนนะครับ ต่อมานะครับช่องที่2นะครับก็จะเป็น ช่อง Organization นะครับก็คือชื่อมหาลัยนะครับในที่นี้ใส่เป็น SKRU หรือว่า มหาลัยราชภัฏสงขลานะครับ ในส่วนของช่องที่3นะครับก็คือ Course Number ช่องนี้จะเป็น รหัสวิชานะครับ ซึ่ง ครูผู้สอนก็สามารถใส่รหัสวิชาที่จะสอนลงไปนะครับและช่องสุดท้ายครับ เป็น Course Run นะครับก็คือปีพ.ศ.ที่เรา ทำการสร้างบทเรียนนี้ขึ้นมานะครับเมื่อเราใส่ครบแล้วนะครับ ให้เรากด Create นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้าต่างนี้นะครับให้เรากด New Section ครับ เมื่อเรากด New Section นะครับก็จะมาให้เรากรอก Section นะครับหรือว่าบทที่หัวข้อนะครับ จากนั้น ช่องต่อมานะครับจะเป็น New Subsection นะครับหรือว่าเนื้อหาย่อยนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับก็คือ ให้เรากด New Unit นะครับซึ่ง New Unit ก็จะอยู่ภายใต้หัวข้อของ New Section นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็จะใส่เนื้อหาย่อยของแต่ละบทเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลแล้วก็จะขึ้นมาหน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่างนี้ก็คือให้เรา add new component นะครับ ก็จะมี discussion นะครับ หรือว่าเนื้อหาที่เน้นให้ผู้เรียนแลกเปลี่ยนความคิดนะครับ จะเป็นการตั้งคำถาม การตั้งกระทู้นะครับ ในส่วนนี้ คำตอบของผู้เรียนทุกคนนะครับ จะสามารถขึ้นให้ผู้เรียนทุกคนสามารถดูได้นะครับ ตัวที่2นะครับจะเป็น HTML HTML ก็คือสื่อบนเว็บนะครับ จะมีทั้งรูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็เสียงนะครับ จะอยู่ใน HTML นะครับ แล้วก็ตัวที่3ครับจะเป็น problem นะครับ ก็คือโจทย์ปัญหาหรือว่าข้อสอบ ในส่วนนี้นะครับ ครูผู้สอนสามารถ นำข้อสอบมาลงในช่องนี้นะครับ ซึ่ง problem นะครับ นักเรียนจะไม่สามารถเห็นข้อสอบของกันได้นะครับ และช่องสุดท้ายครับจะเป็นวิดีโอ ในช่องของวิดีโอนะครับ ก็ให้ผู้สอนนะครับ อัพวิดีโอการสอนเรื่องต่างๆ ลงไปนะครับ ทีนี้เรามาดูการอัพวิดีโอลงไปกันครับ ในส่วนนี้นะครับให้เราคลิกที่วิดีโอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ทีนี้ให้เรากดที่ edit นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มวิดีโอนะครับ เมื่อเรากด edit นะครับ ก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ ก็จะมีช่อง component display name นะครับ ก็คือให้เรา ใส่ชื่อวิดีโอได้ตามต้องการนะครับ ทีนี้ ในส่วนของช่องที่2นะครับ ในส่วนของช่องนี้นะครับ ให้เรานำวิดีโอที่เราอัดคลิปสอนนะครับ ไปลงใน YouTube นะครับ แล้วทีนี้เราก็ไป ก๊อปเอาลิงก์ URL นะครับ จาก YouTube มาวางในช่องนี้นะครับ จากนั้นเราก็กด Save นะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะ สร้างบทเรียนของออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ หากเราต้องการดูตัวอย่างบทเรียนที่เราสร้างนะครับ ให้เรากดที่ Publish นะครับ เมื่อเรากด Publish แล้วก็มากด View Live Version นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะเด้งมาหน้าต่างนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างที่ผู้เรียน สามารถเห็นนะครับ สามารถเข้าไปเรียนได้ ก็จะมี บทเรียนนะครับ แล้วก็ มีบทที่มีบทเรียนนะครับ แล้วก็จะมี เนื้อหาย่อยลงไปนะครับ ผู้เรียนก็จะสามารถดูคลิปวิดีโอในส่วนนี้ได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ